พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม สัปดาห์ที่ 15 เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสืออพยพบทที่ 12 ข้อ 37 ถึง 42 ในเวลานั้น ชาวอิสราเอลออกเดินทางจากเมืองราเมเสสมุ่งไปเมืองสุโคต ผู้เดินทางเป็นชายฉกรรจ์ 600,000 คน ไม่นับผู้หญิงและเด็ก นอกจากนั้นยังมีชนชาติผสมเป็นจำนวนมากเดินทางไปด้วยพร้อมทั้งสัตว์เลี้ยง ฝูงแพะแกะและฝูงโคจำนวนมาก เขาเอาแป้งขนมปังนวดแล้วที่นำจากประเทศอียิปต์มาอบเป็นขนมปังไร้เชื้อ แป้งขนมปังไม่ได้ใส่เชื้อก็เพราะเขาถูกขับออกจากประเทศอียิปต์อย่างฉับพลัน ไม่มีเวลาจะเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทาง ชาวอิสราเอลอยู่ในประเทศอียิปต์เป็นเวลา 430 ปี และในวันที่ครบ 430 ปีนั้นเอง ขบวนทั้งหมดขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็ออกจากประเทศอียิปต์ คืนนั้นเป็นคืนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตื่นเฝ้า เพื่อทรงนำชาวอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ คืนนั้นจึงเป็นคืนที่ชาวอิสราเอลทุกคนจะต้องตื่นเฝ้าถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าชั่วลูกชั่วหลาน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญมัทธิวบทที่ 12 ข้อ 14 ถึง 21 เวลานั้น ชาวฟาริสีจึงไปชุมนุมปรึกษากันว่าจะกำจัดพระเยซูเจ้าได้อย่างไร พระองค์ทรงทราบเรื่องนี้จึงเสด็จไปจากที่นั่น ผู้คนจำนวนมากติดตามพระองค์ไป พระองค์ทรงรักษาทุกคนให้หายจากโรค แต่ทรงกำชับเขามิให้แพร่งพรายให้ผู้ใดรู้ ทั้งนี้เพื่อให้พระวาจาที่ตรัสทางประกาศกอิสยาห์เป็นความจริงว่า นี่คือผู้รับใช้ที่เราได้เลือกสรรไว้ นี่คือผู้ที่เรารักซึ่งเราโปรดปราน เราจะให้จิตของเราแก่เขา และเขาจะประกาศความยุติธรรมแก่นานาชาติ เขาจะไม่ทะเลาะวิวาทและจะไม่ส่งเสียงเอ็ดอึง จะไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาตามลานสาธารณะ เขาจะไม่หักต้นอ้อที่ช้ำแล้ว เขาจะไม่ดับไส้ตะเกียงที่ยังริบหรี่อยู่ จนกว่าเขาจะทำให้ความยุติธรรมมีชัยชนะ นานาชาติจะมีความหวังในนามของเขา
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เป็นวันที่ชาวอิสราเอลออกเดินทางจากประเทศอียิปต์ หากจำนวนที่กล่าวไว้เป็นจริงก็แสดงว่า ผู้คนที่อพยพออกมาน่าจะเป็นจำนวนล้านหรือ2 ล้านคน ดังตัวบทที่กล่าวว่าผู้เดินทางเป็นชายฉกรรจ์ 600,000 คน ไม่นับผู้หญิงและเด็ก จำนวนผู้หญิงและเด็กมากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ดังนั้นจำนวน2 ล้านจึงไม่ไกลจากการคาดคะเนของเรา นอกจากผู้คนแล้วยังมีฝูงสัตว์อีกเป็นจำนวนมาก เราลองนึกสภาพดูคงโกลาหลไม่น้อยเลยทีเดียว ผู้อธิบายพระคัมภีร์บางท่านตั้งข้อสังเกตว่า จำนวนผู้คนดังที่กล่าวมาค่อนข้างจะเกินจริง อาจจะมีจำนวนหลายพันคนเท่านั้น ชาวตะวันออกมักพูดถึงตัวเลขค่อนข้างเกินเลย เพื่อแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์และบุคคลมีความสำคัญมาก ที่น่าสนใจก็คือตัวบทบอกว่ามีชนชาติผสมจำนวนมากเดินทางไปด้วย ไม่ใช่ชาวยิวเท่านั้น ตัวบทไม่ได้บอกว่าพวกนี้เป็นใครบ้าง อาจจะเป็นพวกลูกผสมระหว่างชาวยิวกับชาวอียิปต์ก็เป็นได้ การเดินทางช่วงแรกเป็นเส้นทางจากเมืองราเมเซส มุ่งไปเมืองสุโคต มีการกล่าวถึงขนมปังไร้เชื้อพร้อมทั้งให้เหตุผลว่าการที่แป้งขนมปังไม่ได้ใส่เชื้อก็เพราะ เขาถูกขับออกจากประเทศอียิปต์อย่างฉับพลัน ไม่มีเวลาจะเตรียมเสบียงสำหรับการเดินทาง ชาวอิสราเอลอยู่ในประเทศอียิปต์เป็นเวลา 430 ปี และยังบอกอีกว่าในวันที่ครบ 430 ปีนั่นเอง ขบวนทั้งหมดของพระยาเวห์ก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์ ซึ่งตัวเลขนี้มีความเป็นไปได้ นักประวัติศาสตร์คำนวณว่าชาวอิสราเอลคงจะออกจากประเทศอียิปต์ ในรัชสมัยของพระเจ้าฟาโรห์ที่ทรงพระนามว่า แมร์เนฟตา ซึ่งปกครองอียิปต์ในครึ่งหลังของศตวรรษที่ 18 ก่อนคริสตกาล เพราะฉะนั้นชาวอิสราเอลคงเข้าสู่แผ่นดินคานาอันอีกครั้ง ในราว 1,200 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งนักวิชาการระบุว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนจากยุคทองสำริด มาเป็นยุคเหล็ก แต่ความตั้งใจของผู้เขียนที่พูดถึงการอพยพก็คือ เหตุการณ์นี้เป็นกิจการขององค์พระผู้เป็นเจ้า ดังที่มีกล่าวในข้อ 42 ว่า คืนนั้นเป็นคืนที่พระยาเวห์ทรงตื่นเฝ้า เพื่อทรงนำชาวอิสราเอลออกจากแผ่นดินอียิปต์ ดังที่ผู้เขียนได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นกิจการของพระเจ้าทั้งสิ้น เพื่อช่วยชาวอิสราเอลให้เป็นอิสระ ด้วยเหตุนี้ประโยคต่อไปจึงกล่าวว่า คืนนั้นจึงเป็นคืนที่ชาวอิสราเอลทุกคน จะต้องตื่นเฝ้าถวายพระเกียรติแด่พระยาเวห์ชั่วลูกชั่วหลาน การกระทำเช่นนี้เป็นการขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อประชาชนชาวอิสราเอล พระวาจาของพระเจ้าวันนี้จึงเชิญชวนเราให้มองประวัติศาสตร์ของเราแต่ละคน และขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงนำในชีวิตของเราเสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเถิดอาเมน